คุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับตัวเองบ้างไหม เหนื่อยกับการที่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่กลับไม่ลงมือทำสักที บางวันตื่นมาตั้งใจว่าวันนี้จะเริ่มต้นใหม่ แต่สุดท้ายก็เลื่อนไปพรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีก คุณรู้ไหม ระหว่างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กับที่ที่เราอยู่ตอนนี้ มันมีสิ่งหนึ่งขวางกั้นอยู่ และบ่อยครั้ง สิ่งนั้นไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นตัวของเราเองนี่แหละ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การล้มเหลว แต่เป็นการไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย จนวันหนึ่ง เราต้องมานั่งเสียใจกับคำว่า ถ้าฉันได้ลองสักครั้ง คิดดูสิ ชีวิตคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณหยุดแพ้ตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ เรื่องที่ทำให้หลายคนติดกับดักชีวิตโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการแพ้ตัวเองนั่นเองค่ะ รู้ไหมคะ มีคนเก่งมากมายในโลกนี้ คนที่มีความสามารถล้นเหลือ แต่กลับไม่เคยได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยสักครั้ง ทั้งๆที่พวกเขามีศักยภาพมากพอ แต่ทำไมล่ะ เพราะพวกเขาแพ้ตัวเองก่อนจะได้เริ่มต้นทำบางสิ่งด้วยซ้ำ บางคนมีความฝันยิ่งใหญ่ แต่ก็ปล่อยให้มันค่อยๆ จางหายไปกับกาลเวลา บางคนรู้ว่าตัวเองควรเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ก็ยังผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง วันหนึ่งย้อนกลับมามองแล้วพบว่า เวลาผ่านไปตั้งเยอะแล้ว แต่ตัวเองก็ยังคงอยู่ที่เดิม Steve Jobs เคยกล่าวไว้ในสุนทรพจน์ที่ Stanford ปี 2005 ว่า "Your time is limited, so don't waste it living someone else's life." เวลาของคุณมีจำกัด อย่าเสียเวลาไปกับการใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นคาดหวัง แต่ลึกๆแล้ว หลายคนกำลังเสียเวลาไปกับการไม่กล้าใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้ด้วยซ้ำไป จริงไหมคะ ความขี้เกียจไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัย มันเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้กับที่ทำให้เราไม่กล้าก้าวออกไปจากความสบายที่คุ้นเคย ความกลัวที่จะล้มเหลว ความไม่มั่นใจ การผัดวันประกันพรุ่ง ล้วนเป็นรูปแบบหนึ่งของการพ่ายแพ้ให้กับตัวเองทั้งสิ้น ในวันนี้ฉันอยากชวนทุกคนมาค้นหาวิธีที่จะหยุดการแพ้ตัวเองนี้ไปด้วยกัน เพราะจริงๆ แล้วทุกคนมีพลังยิ่งใหญ่อยู่ในตัว แค่รอให้เราปลดปล่อยออกมาเท่านั้นเอง เราจะมาเรียนรู้วิธีเอาชนะตัวเองด้วยเทคนิคที่ใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู แต่เป็นวิธีที่คนธรรมดาอย่างเราๆ สามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน คุณรู้ไหมคะว่า นักวิจัยจาก Stanford University หลายท่าน ได้ศึกษาและพบว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมีวินัยมากกว่าคนทั่วไป แต่พวกเขาเก่งเรื่องการจัดการกับสภาพแวดล้อม และสร้างระบบที่ช่วยให้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความขี้เกียจ คิดดูสิคะ ถ้าเพียงแค่เราเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีจัดการกับสิ่งรอบตัว เราก็สามารถเอาชนะตัวเองได้แล้วนะ ในตอนท้ายของการพูดคุยวันนี้ คุณจะได้รู้ว่าทำไมคนเราถึงชอบแพ้ตัวเอง อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของความขี้เกียจ และที่สำคัญ คุณจะได้เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดวงจรนี้ได้ ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณตั้งใจจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง จะออกกำลังกาย จะเรียนภาษาใหม่ จะเริ่มธุรกิจเล็กๆ หรือแม้แต่จะอ่านหนังสือให้จบสักเล่ม แล้วตอนนี้คุณได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือยังคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะเกือบ 92%ของคนที่ตั้งเป้าหมายช่วงปีใหม่ ล้มเลิกความตั้งใจภายในไม่กี่สัปดาห์ นี่ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่อยากประสบความสำเร็จ แต่เพราะมีอุปสรรคบางอย่างที่ขวางกันอยู่ อุปสรรคที่ว่านี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก อุปสรรคแรกที่ทุกคนต้องเจอคือความเคยชิน เรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะสมองของเรานั้นชอบทำสิ่งที่คุ้นเคย ชอบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย มีการศึกษาทางประสาทวิทยาพบว่าการเปลี่ยนนิสัยเป็นเรื่องยาก เพราะสมองต้องใช้พลังงานมากขึ้นถึง 30%เมื่อต้องสร้างเส้นทางประสาทใหม่ ดังนั้น ร่างกายเราจึงต่อต้านการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จำได้ไหมคะ ตอนที่คุณพยายามตื่นเช้าขึ้นเพื่อออกกำลังกาย แต่พอนาฬิกาปลุก สิ่งแรกที่คิดคือ นอนต่ออีกแป๊บหนึ่งละกัน แล้วแป๊บเดียวนั้น ก็กลายเป็นทั้งวัน นี่คือตัวอย่างของการที่สมองเราชอบทำในสิ่งที่ง่ายและคุ้นเคย ว่าไหมคะ อุปสรรคที่ 2 คือ ความกลัว หลายคนไม่ได้ขี้เกียจจริงๆหรอกนะคะ แต่กลัว กลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ กลัวที่จะไม่เก่งพอ จนทำให้เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยดีกว่า เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิดหวังนั่นเอง เนลสัน แมนเดลาเคยกล่าวไว้ว่า "I learned that courage was not the absence of fear, but the triumph over it." ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่เป็นการเอาชนะมันต่างหาก หลายครั้งเราบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำตอนพร้อม แต่คุณรู้ไหมคะว่า ถ้ารอให้พร้อม 100%คุณอาจจะไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยตลอดชีวิต เพราะความจริงก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้รอให้ตัวเองพร้อม แต่พวกเขาเริ่มต้นทั้งๆที่ยังไม่พร้อม แล้วค่อยๆเรียนรู้ และปรับตัวไปในระหว่างทาง อุปสรรคที่ 3 คือ ความยากในการเห็นผล เวลาที่เราอยากลดน้ำหนัก 10 กิโลกรัม แต่ออกกำลังกายอาทิตย์แรกแล้วยังไม่เห็นผล เราก็เริ่มท้อ หรือตอนที่เราอยากเริ่มธุรกิจ แต่เดือนแรกยังไม่มีลูกค้า เราก็เริ่มคิดว่าคงไม่ไหวแล้วล่ะ งั้นเลิกทำดีกว่า สมองของเรานั้นชอบรางวัลทันที แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ต้องใช้เวลาและความอดทน ซึ่งขัดกับธรรมชาติของเราที่ต้องการเห็นผลเร็วๆ จริง ๆ นะคะ มีการศึกษาที่น่าสนใจ ที่เรียกว่าการทดลองมาร์ชเมลโล่ซึ่งทำโดยวอลเตอร์ มิเชลที่ Stanford University พบว่า เด็กๆ ที่สามารถรอรางวัลที่ใหญ่กว่า แทนที่จะเลือกรางวัลเล็กๆ ทันที มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าในอนาคต ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความสามารถในการอดทนรอคอย เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของความสำเร็จ อุปสรรคที่ 4 คือ สภาพแวดล้อม หลายคนไม่รู้ตัวว่า สิ่งรอบตัว คนรอบข้าง มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเรามากแค่ไหน คุณสังเกตไหมคะว่า ถ้าอยู่กับเพื่อนที่ชอบออกกำลังกาย เราก็มีแนวโน้มจะออกกำลังกายมากขึ้น หรือถ้าโต๊ะทำงานรกรุงรัง เราก็มักจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ นักจิตวิทยาเจมส์ เคลียร์ผู้เขียนหนังสือ Atomic Habits อธิบายไว้ว่า environment is the invisible hand that shapes human behavior. สภาพแวดล้อมคือมือที่มองไม่เห็นที่หล่อหลอมพฤติกรรมมนุษย์ ถ้าคุณอยู่ในที่ที่ทำให้คุณขี้เกียจ คุณก็จะขี้เกียจโดยอัตโนมัติ ใช่ไหมคะ และอุปสรรคสุดท้ายที่เราทุกคนต้องเผชิญ คือเสียงในหัวรู้ไหมคะ เราทุกคนมีเสียงในหัว ที่คอยพูดให้เราหยุด ให้เราท้อ ให้เราแพ้ตัวเอง เสียงที่บอกว่า เธอทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป พรุ่งนี้ค่อยเริ่มเถอะ คนอื่นเขาเก่งกว่าเธอตั้งเยอะนะ เสียงเหล่านี้มันเป็นนกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่ง แต่บ่อยครั้งมันก็ขัดขวางไม่ให้เราก้าวไปสู่ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง มีคำกล่าวที่ทรงพลังที่ว่า Our greatest enemy is not the obstacles in our path, but the voice in our head that tells us we can't overcome them. ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราไม่ใช่อุปสรรคข้างหน้า แต่เป็นเสียงในหัวที่บอกว่าเราเอาชนะมันไม่ได้ต่างหากล่ะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางวันเราถึงมีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม แต่อีกไม่กี่วัน ถัดมาแรงบันดาลใจนั้นก็หายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง นั่นเป็นเพราะแรงบันดาลใจเป็นเพียงแค่ความรู้สึก และความรู้สึกนั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้รอแรงบันดาลใจ แต่พวกเขาสร้างระบบและนิสัยที่ทำให้ก้าวหน้าได้ แม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจเลยก็ตาม อุปสรรคเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคุณ แต่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก CEO บริษัทระดับโลก หรือศิลปินที่มีชื่อเสียง ทุกคนต้องต่อสู้กับความขี้เกียจในรูปแบบของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือ พวกเขารู้วิธีเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ค่ะ ถ้าเรายังคงแพ้ตัวเองอยู่เรื่อยๆ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น หลายคนมองไม่เห็นผลกระทบระยะยาวของการผัดวันประกันพรุ่ง เพราะในระยะสั้น มันดูเหมือนไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่ออกกำลังกาย พรุ่งนี้คุณก็ยังดูเหมือนเดิม ถ้าวันนี้คุณไม่อ่านหนังสือ พรุ่งนี้คุณก็ยังฉลาดเท่าเดิม ถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มเก็บเงิน พรุ่งนี้คุณก็ยังมีเงินเท่าเดิม แต่ความจริงที่น่ากลัวก็คือ ผลกระทบของการไม่ลงมือทำนั้นสะสมทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง มันปรากฏชัดจนเราตกใจ คิดถึงเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้คุณไม่ออกกำลังกายแค่วันเดียวไม่เป็นไร แต่ถ้าผ่านไป 1 ปี 5 ปี 10 ปี ร่างกายจะเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆ พลังงานลดลง น้ำหนักเพิ่มขึ้น ความเสี่ยงโรคต่างๆ สูงขึ้น มีการศึกษาจากมาโยคลินิกและสถาบันวิจัยหลายแห่ง พบว่าคนที่มีวิถีชีวิตนั่งนั่งนอนนอนเป็นเวลานาน มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ สูงขึ้น และอาจมีอายุขัยสั้นลงอย่างมีนัยสำคัญ นั่นหมายความว่า การขี้เกียจตอนนี้ อาจกำลังขโมยเวลาชีวิตในอนาคตของเราไปทีละนิด จริง ๆ นะคะ คิดถึงเรื่องการเงิน ถ้าคุณเริ่มเก็บเงินเพียง 100 บาทต่อวัน ตั้งแต่อายุ 25 ปี และนำไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนแค่ 7%ต่อปี พอคุณอายุ 65 ปี จะมีเงินถึง 8 ล้านบาท แต่ถ้าเริ่มตอนอายุ 35 ปี จะเหลือเพียง 4 ล้านบาทเท่านั้น เห็นไหมคะว่า การผัดวันประกันพรุ่งเพียง 10 ปีทำให้คุณสูญเสียเงินไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่นักการเงินหลายคนเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก แล้วในเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ ทุกครั้งที่คุณคิดจะโทรหาพ่อแม่ แต่ผัดไปก่อน ทุกครั้งที่คุณควรจะพูดคุยกับคนรัก แต่เลือกที่จะเล่นโทรศัพท์แทน ทุกครั้งที่คุณอยากใช้เวลากับลูก แต่เลือกทำงานล่วงเวลา ความสัมพันธ์ไม่ได้พังทลายในวันเดียว แต่มันค่อยๆ เสื่อมลงทีละนิด จากการละเลยซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนวันหนึ่งเมื่อย้อนกลับไปมอง เราอาจพบว่าช่องว่างระหว่างเรากับคนที่เรารักนั้น กว้างเกินกว่าจะข้ามไปหาได้แล้ว เคยมีผู้ป่วยระยะสุดท้ายคนหนึ่ง ถูกถามว่าอะไรคือสิ่งที่เขาเสียดายมากที่สุดในชีวิต เขาตอบว่า ผมเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับคนที่ผมรัก และเสียดายที่ผลัดวันประกันพรุ่งกับความฝันของตัวเอง อยากให้ลองคิดตามนะคะ ผลกระทบที่ร้ายแรงอีกอย่างของการแพ้ตัวเอง คือการสูญเสียความเชื่อมั่น ทุกครั้งที่เราสัญญากับตัวเองว่าจะทำอะไรสักอย่าง แล้วไม่ทำ มันเหมือนเราหักหลังตัวเองทีละนิดทีละนิด จนในที่สุดเราจะไม่เชื่อในคำพูดของตัวเองอีกต่อไป นักจิตวิทยา ดรมาร์ติน เซลิกแมน ศึกษาพบว่าเมื่อคนเราล้มเหลวซ้ำๆในการทำตามเป้าหมายของตัวเอง จะเกิดสภาวะที่เรียกว่า learned helplessness หรือความรู้สึกสิ้นหวังที่เรียนรู้ คือเริ่มเชื่อว่า ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีทางสำเร็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันคิดว่าอันตรายมาก เพราะมันจะทำลายความหวังและความกระตือรือร้นในทุกๆ ด้านของชีวิต นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความคิดและความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง เคยนึกภาพไหมคะ ถ้าหากคุณลงมือทำตามความฝันตั้งแต่ 5 ปีก่อน ตอนนี้คุณจะอยู่ตรงไหน หากเริ่มเรียนภาษาใหม่ตั้งแต่ตอนนั้น ป่านนี้คุณคงพูดได้คล่องแล้ว หากเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ตอนนั้น ป่านนี้คุณอาจมีพนักงานหลายคนแล้วก็ได้ เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon เคยเล่าว่า ก่อนจะลาออกจากงานประจำที่มั่นคง เพื่อเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Regret Minimization Framework หรือกรอบการตัดสินใจที่ลดความเสียดาย โดยถามตัวเองว่า เมื่ออายุ 80 ปี ฉันจะเสียดายไหมที่ไม่ได้ทำสิ่งนี้ คำตอบนั้นชัดเจนมาก จนเขากล้าที่จะเสี่ยง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบริษัทที่มีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ในปัจจุบันค่ะ หลายคนบอกว่า ฉันจะทำเมื่อพร้อม แต่ความจริงก็คือ โอกาสไม่เคยรอใคร เวลาก็ไม่เคยหยุดเดิน แล้ววันหนึ่งเมื่อหันไปมอง อาจสายเกินไปแล้วก็ได้ค่ะ มีงานวิจัยที่น่าสนใจจาก Cornell University พบว่าความเสียดายอันดับหนึ่งของผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องที่ทำผิดพลาด แต่เป็นเรื่องที่ไม่กล้าทำต่างหาก โดยเฉพาะการไม่กล้าใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริง ๆ เพราะกลัวความล้มเหลว กลัวคำวิจารณ์ หรือคิดว่ายังไม่พร้อม ลองนึกภาพว่าอีก 20 ปีข้างหน้าคุณย้อนกลับมามองตัวเองในวันนี้ คุณจะรู้สึกยังไง จะภูมิใจที่คุณกล้าเริ่มต้น หรือจะเสียดายที่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ผลกระทบที่ร้ายแรงอีกอย่างของการแพ้ตัวเองคือ เราจะไม่มีวันรู้ว่าศักยภาพที่แท้จริงของเราคืออะไร เราจะใช้ชีวิตด้วยคำถามว่า ถ้า ตลอดไป ถ้าฉันกล้าลงมือทำล่ะ ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ ล่ะ ถ้าฉันเชื่อในตัวเองมากกว่านี้ล่ะ ความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการไม่รู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากแค่ไหนต่างหาก การแพ้ตัวเองมีราคาที่ต้องจ่ายสูงมากนะคะ ทั้งเวลา โอกาส ความสัมพันธ์ ความเชื่อมั่น สุขภาพ ความมั่งคั่ง และที่สำคัญที่สุดคือ ความสุขและความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่คุณรู้ไหมคะ ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริงสำหรับคุณ เพราะขณะที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ คุณยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ทุกวันคือโอกาสใหม่ ทุกนาทีคือจุดเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่มีใครสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง และไม่มีใครเร็วเกินไปที่จะเริ่มต้น เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ ถ้าคุณไม่อยากเผชิญกับผลกระทบเหล่านี้ แล้วจะทำยังไงล่ะคำตอบคือ เราต้องเรียนรู้วิธีเอาชนะตัวเอง วิธีหยุดผลัดวันประกันพรุ่ง วิธีเอาชนะความขี้เกียจ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดถึงต่อไปกันค่ะ เราพูดถึงอุปสรรคที่ทำให้เราพ่ายแพ้ให้กับตัวเองไปแล้ว เราได้เห็นถึงผลกระทบร้ายแรงที่จะเกิดขึ้น หากเรายังไม่เปลี่ยนแปลง แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะพูดถึงวิธีแก้ไขกันแล้วล่ะค่ะ จริงๆ แล้วการเอาชนะความขี้เกียจและหยุดแพ้ตัวเอง ไม่ได้ต้องการพลังวิเศษอะไร แต่ต้องการระบบและวิธีการที่ใช้ได้จริง วันนี้ฉันจะแบ่งปันเทคนิคที่มีงานวิจัยรองรับ ว่าได้ผลจริง และสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีเลยนะคะ วิธีแรกคือหลักการ 2 นาที ที่เสนอโดยเจมส์ เคลียร์ผู้เขียนหนังสือ Atomic Habits เขาบอกว่า เมื่อเราต้องการสร้างนิสัยใหม่ เราควรเริ่มจากการทำสิ่งนั้นเพียง 2 นาทีก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากออกกำลังกายทุกวัน แทนที่จะตั้งเป้าว่าจะออกกำลัง1ชั่วโมง ให้เริ่มจากการใส่รองเท้าวิ่งและออกไปวิ่งแค่ 2 นาที ถ้าอยากอ่านหนังสือ 30 หน้าทุกวัน ให้เริ่มจากการอ่านแค่1หน้า ถ้าอยากเขียนหนังสือให้เริ่มจากการเขียนแค่1ประโยค เทคนิคนี้ทรงพลังมากนะคะ เพราะมันจะขจัดอุปสรรคใหญ่ที่สุด คือการเริ่มต้น เมื่อเราเริ่มแล้ว 2 นาทีนั้นมักจะกลายเป็น 10 นาที 20 นาที หรือมากกว่านั้น ก้าวแรกคือก้าวที่ยากที่สุดเสมอ ทุกคนว่าจริงไหมคะ อีกเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังคือ เทคนิคสภาพแวดล้อมเป็นใหญ่ จากการศึกษาด้านจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์พบว่า สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเรามากกว่าที่คิดซะอีก ถ้าคุณอยากกินขนมน้อยลง อย่าซื้อมันเก็บไว้ในบ้าน ถ้าคุณอยากตื่นเช้า ให้วางนาฬิกาปลุกไว้ไกลจากเตียง ถ้าคุณอยากเล่นโซเชียลมีเดียน้อยลง ให้ลบแอปออกจากหน้าจอหลัก เวลาที่เราพูดถึงความขี้เกียจ เรามักโทษที่แรงจูงใจ แต่ความจริงแล้ว แรงจูงใจไม่ใช่สิ่งที่คงทน มันเปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้การลงมือทำเป็นเรื่องง่าย เราก็ไม่ต้องพึ่งแรงจูงใจอีกต่อไปใช่ไหมล่ะคะ เทคนิคที่ 3 คือ พลังของการเชื่อมโยงนิสัย เมื่อเราต้องการสร้างนิสัยใหม่ ให้เชื่อมโยงมันกับนิสัยที่มีอยู่แล้ว ด้วยสูตรง่าย ๆ คือ หลังจากฉันจุดจุดจุดฉันจะจุดจุดจุดตัวอย่างเช่น หลังจากฉันแปรงฟัน ฉันจะทำสมาธิ1นาที หลังจากฉันดื่มกาแฟตอนเช้า ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า หลังจากฉันกลับถึงบ้าน ฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกาย วิธีนี้จะทำให้การสร้างนิสัยใหม่ง่ายขึ้นมาก เราไม่ต้องมาคอยคิดว่าจะทำมันเมื่อไหร่ เพราะเรามีจุดกระตุ้นที่ชัดเจนอยู่แล้ว เพื่อนๆว่าวิธีนี้ง่ายไหมคะ เทคนิคที่ 4 ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก คือการแบ่งชิ้นงานให้เล็กลง มีคำกล่าวที่ว่า งานไหนที่ใหญ่เกินไป คืองานที่ยังไม่ถูกแบ่งให้เล็กพอ เวลาที่เราเห็นภูเขาลูกใหญ่ตรงหน้า มันทำให้เรารู้สึกท้อใจและอยากผลัดวันประกันพรุ่ง แต่ถ้าเราแบ่งงานใหญ่ออกเป็นชิ้นเล็กๆ ทีละชิ้นทีละขั้นสมองเราจะรับรู้ว่าเอาแค่นี้ก่อนฉันทำได้ ลองนึกถึงรายงานหนา 100 หน้า ที่คุณเคยเขียนตอนเรียน ถ้าวันแรกที่อาจารย์สั่งงาน คุณมองว่ามันคืองาน 100 หน้า คุณจะรู้สึกว่าโอ๊ย ยากจัง แต่ถ้าคุณมองว่าวันนี้แค่เขียนโครงร่าง วันพรุ่งนี้หาข้อมูลบทที่ 1 วันถัดไปเขียนบทนำ มันจะทำให้ทุกอย่างดูง่ายมากขึ้นทันที เทคนิคที่ 5 คือการใช้พลัง accountability หรือความรับผิดชอบต่อคนอื่น มีงานวิจัยจาก Association for Talent Development เดิมชื่อ American Society of Training and Development พบว่าการแบ่งปันเป้าหมายของเรากับผู้อื่น และมีระบบติดตามความคืบหน้าอย่างสม่ำเสมอ จะเพิ่มโอกาสความสำเร็จขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นี่คือพลังของการมีพันธมิตร มีกลุ่มเพื่อนหรือโค้ชที่คอยติดตาม เราทุกคนต้องการแรงสนับสนุนและแรงกดดันเล็กๆ ในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีนะคะ เทคนิคที่ 6 ซึ่งฉันชอบมากคือเทคนิค Temptation Bundling ที่คิดค้นโดย ดร. Katie Milkman จาก University of Pennsylvania เทคนิคนี้คือการรวมสิ่งที่คุณควรทำกับสิ่งที่คุณชอบทำเข้าด้วยกัน ตัวอย่างเช่น ฉันจะดูซีรีส์เรื่องโปรดได้ ก็ต่อเมื่อฉันไปวิ่งบนลู่ หรือฉันจะได้ดื่มกาแฟแก้วพิเศษ ก็ต่อเมื่อฉันอ่านหนังสือเสร็จหนึ่งบท วิธีนี้จะช่วยให้สมองของเราเชื่อมโยงสิ่งที่ทำได้ยากกับรางวัลทันทีทำให้เรามีแรงจูงใจที่สูงมากขึ้น สมองของเราชอบการที่ได้รับรางวัลในทันทีใช่ไหมล่ะคะ เทคนิคที่ 7 คือ พลังของการวางแผนเฉพาะเจาะจง หรือที่นักวิจัยเรียกว่า implementation intentions มีงานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่า การวางแผนแบบเฉพาะเจาะจงว่าจะทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่ จะเพิ่มโอกาสความสำเร็จได้อย่างมีนัยสำคัญ แทนที่จะบอกว่าฉันจะออกกำลังกายมากขึ้นให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะวิ่งที่สวนสาธารณะใกล้บ้านทุกวัน จันทร์พุธศุกร์เวลา 6 โมงเช้าเป็นเวลา 30 นาที เมื่อคุณวางแผนที่เฉพาะเจาะจงลงไป สมองก็จะไม่ต้องคิดหรือตัดสินใจอะไรอีก และเราจะลงมือทำได้ง่ายขึ้นมากด้วยนะคะ เทคนิคที่ 8 คือ การหยุดเสียงลบในหัว ทุกคนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบในหัว แต่คนที่ประสบความสำเร็จจะรู้วิธีจัดการกับมันได้ ลองใช้เทคนิค 3 ขั้นนี้ดูนะคะ 1. ตระหนักรู้เมื่อมีเสียงลบเกิดขึ้น นี่มันเป็นแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง 2. ตั้งชื่อให้เสียงนั้น เช่นเรียกมันว่า เสียงขี้กลัว หรือเสียงขี้เกียจ 3. พูดกับมันด้วยความเมตตา ขอบคุณที่พยายามปกป้องฉันนะ แต่ฉันจะลองทำดูก่อน การสร้างระยะห่างจากความคิดลบแบบนี้ จะช่วยให้เราไม่ถูกมันครอบงำ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เทคนิคที่ 9 คือกฎ 5 วินาทีของ Mel Robbins ในตอนที่คุณมีความคิดดีๆ อยากจะทำอะไรสักอย่าง แต่ลังเลที่จะลงมือให้นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทำทันที ทำไมวิธีนี้ถึงได้ผล เพราะสมองส่วนอารมณ์ของเราทำงานเร็วกว่า สมองส่วนเหตุผล ถ้าเราให้เวลาคิดนานเกินไป สมองส่วนอารมณ์จะหาข้ออ้างไม่ให้เราทำสิ่งที่ยาก การนับถอยหลังจะช่วยให้เราลงมือก่อนที่ข้ออ้างจะมาถึง ลองดูตัวอย่างเช่น ตอนเช้าคุณตื่นมาแล้วคิดว่าวันนี้เราควรออกกำลังกายนะ แต่ใจอีกส่วนก็คิดว่านอนต่อดีกว่า ให้นับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกจากเตียงทันที อย่าให้สมองมีเวลาที่จะคิดหาข้ออ้างได้ทัน และเทคนิคสุดท้ายที่อยากแนะนำคือ การสร้างตัวตนใหม่ Identity Based Habits เทคนิคนี้มาจากแนวคิดที่ว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนที่สุด ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับตัวของเราเอง แทนที่จะคิดว่า ฉันต้องออกกำลังกาย ให้เปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคนรักสุขภาพ แทนที่จะคิดว่าฉันต้องอ่านหนังสือ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันเป็นนักอ่าน แทนที่จะคิดว่า ฉันต้องเก็บเงิน ให้เปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคนมีวินัยทางการเงิน เมื่อเราเชื่อว่าเราเป็นคนแบบนั้นแล้ว การทำพฤติกรรมที่สอดคล้องจะง่ายขึ้นมาก เพราะมันไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เราทำแต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราเลยทีเดียว เพื่อนๆว่ามีส่วนไหมคะ ทั้งหมดนี้คือเทคนิคที่ถูกพิสูจน์แล้วว่า ช่วยให้คนธรรมดาอย่างเราๆสามารถเอาชนะความขี้เกียจและหยุดแพ้ตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ทุกเทคนิค แค่เลือกสัก 2-3 วิธีที่เหมาะกับตัวเอง และลองทำดูค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นกระบวนการ ไม่ใช่เหตุการณ์ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ถ้าวันนี้คุณพลาด ไม่เป็นไร ให้เริ่มใหม่พรุ่งนี้ ทุกนิสัยที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการทำซ้ำเล็กๆ ทุกวัน จะดีแค่ไหนถ้าเรามีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เพราะการตัดสินใจในวันนี้จะดีแค่ไหน ถ้าเราหยุดแพ้ให้กับตัวเอง และเริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตามเป้าหมายของเราได้ หลังจากที่เราได้พูดถึงอุปสรรคที่ทำให้เราแพ้ตัวเอง ผลกระทบที่ตามมาจากการผัดวันประกันพรุ่ง และเทคนิคต่างๆ ที่จะช่วยให้เราเอาชนะความขี้เกียจได้ ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปบทเรียนสำคัญที่ได้เรียนรู้กันนะคะ บทเรียนแรกที่สำคัญที่สุดคือ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถหรือพรสวรรค์ แต่มาจากการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มีคนมากมายที่มีความสามารถ มีความฉลาด มีโอกาสดีๆ แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะอะไรคะ เพราะพวกเขาไม่เคยลงมือทำอย่างจริงจัง พวกเขาปล่อยให้ความขี้เกียจมาขัดขวาง ปล่อยให้เสียงในหัวหลอกว่ายังไม่พร้อม วันหลังค่อยทำ มันยากเกินไป ในขณะเดียวกัน มีคนธรรมดาหลายคนที่พรสวรรค์ธรรมดา แต่กลับประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ เพราะอะไรคะ เพราะพวกเขาลงมือทำทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แม้ในวันที่ไม่อยากทำ เคยได้ยินไหมคะว่า โอกาสเข้าข้างคนที่พร้อม ความพร้อมไม่ได้หมายถึงการมีทุกอย่างครบ แต่หมายถึงการเต็มใจที่จะลงมือทำ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ว่าไหมคะ บทเรียนที่ 2 คือ ผลลัพธ์ใหญ่มาจากการลงมือทำเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เราชอบมองหาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ แต่ความจริงก็คือ ความสำเร็จที่ยั่งยืนมักมาจากการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวัน มีคำพูดที่สวยงามมากบทหนึ่งของโรบิน ชาร์มาที่กล่าวว่า ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ถูกสร้างขึ้นมาทีละวัน และการตัดสินใจเล็กๆ ที่คุณทำในแต่ละวันนั้น จะกำหนดคุณภาพของชีวิตของคุณในที่สุด ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณอ่านหนังสือเพียงวันละ10หน้า ใน 1 ปีคุณจะอ่านได้ 3,650 หน้า ซึ่งเทียบเท่ากับหนังสือประมาณ 10-12 เล่ม นั่นคือความรู้มหาศาลที่คุณจะได้รับ เพียงแค่ใช้เวลา 15-20 นาทีต่อวันเท่านั้น ก้าวเล็กๆ ทุกวันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในระยะยาวจริง ๆ นะคะ บทเรียนที่ 3 คือ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่ดีที่สุด หลายคนกลัวที่จะลงมือทำเพราะกลัวความล้มเหลว แต่ความจริงก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่เรียนรู้จากความล้มเหลว และลุกขึ้นใหม่เรื่อยๆ โทมัส เอดิสันใช้เวลาทดลองนับพันครั้ง ก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จมีเรื่องเล่ากันว่า เมื่อมีคนถามเขาเรื่องการทดลองที่ไม่สำเร็จหลายครั้ง เขาตอบในแนวว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมเพียงแค่พบวิธีที่ไม่ได้ผลนับพันวิธี วอลต์ ดิสนีย์เคยถูกปฏิเสธและเผชิญความล้มเหลวหลายครั้งในช่วงต้นอาชีพ มีเรื่องเล่าว่าเขาเคยถูกบอกว่าขาดจินตนาการ J.K. Rowling ถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายแห่งก่อนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะได้รับการตีพิมพ์ ลองคิดดูว่าโลกของเราจะสูญเสียอะไรไปบ้าง ถ้าคนเหล่านี้ยอมแพ้และไม่ลุกขึ้นมาสู้ต่อ บทเรียนที่ 4 คือพลังของสังคมรอบตัว จิมรอนเคยกล่าวไว้ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด คำพูดนี้มีความจริงมากนะคะ ลองสังเกตตัวเองดู ถ้าคุณอยู่กับเพื่อนที่ขยัน คุณจะรู้สึกอยากขยันตาม แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่ไม่มีเป้าหมาย คุณก็จะถูกดึงลงไปด้วย การเลือกคบคนที่สร้างแรงบันดาลใจ ท้าทายให้คุณเติบโต และสนับสนุนความฝันของคุณ จะช่วยให้คุณเอาชนะความขี้เกียจได้ง่ายขึ้นมาก และบทเรียนสุดท้ายที่อยากฝากไว้คือ จงเมตตาต่อตัวเอง หลายคนพลาดการลงมือทำสักวันสองวัน แล้วตัดสินตัวเองว่า เห็นไหม ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่มีวินัยพอ ฉันคงไม่เหมาะกับเรื่องนี้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มองความล้มเหลวแบบนั้น พวกเขารู้ว่าการสะดุดเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเสมอ ถ้าคุณกำลังเรียนรู้ที่จะเล่นเปียโน แล้วเล่นผิดโน้ต คุณจะเลิกเล่นเปียโนไปเลยไหม ถ้าคุณกำลังเรียนพูดภาษาใหม่ และออกเสียงผิด คุณจะเลิกเรียนภาษานั้นไหม แน่นอนว่าไม่ใช่ แล้วทำไมเราถึงคิดว่าการสร้างนิสัยใหม่ หรือการเอาชนะความขี้เกียจจะต้องเป็นเส้นตรงที่สมบูรณ์แบบล่ะคะ ความเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่การหาข้ออ้าง แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองได้ลุกขึ้นใหม่ เป็นการตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงคือกระบวนการ ไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะคะ เวลาที่เราพูดถึงการหยุดแพ้ตัวเอง การเอาชนะความขี้เกียจ หลายคนมักคิดว่ามันคงยาก ต้องใช้พลังใจเยอะ ไม่แน่ใจว่าฉันทำได้ไหม แต่ความจริงก็คือ การที่คุณเลือกลงมือทำในวันนี้ จะนำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจที่ไม่มีอะไรทดแทนได้ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกในตอนเย็น หลังจากที่คุณทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จแล้ว ความรู้สึกที่คุณนอนหลับอย่างสงบ โดยไม่มีเสียงบ่นในหัวว่า วันนี้ก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว มาคอยรบกวนจิตใจคุณ ลองจินตนาการถึงอีก 6 เดือนข้างหน้า หลังจากที่คุณลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ทั้งสุขภาพที่ดีขึ้น ความรู้ที่เพิ่มขึ้น ทักษะที่พัฒนาขึ้น ความมั่งคั่งที่งอกเงย และลองจินตนาการถึงตัวคุณในอีก 5 ปีข้างหน้า หากคุณเลือกที่จะหยุดแพ้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ คุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะเป็นใคร คุณจะมีอะไรบ้าง ความจริงที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่คุณใฝ่ฝันนั้น ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม มันอยู่ห่างจากคุณแค่การตัดสินใจลงมือทำในวันนี้เท่านั้น มีเรื่องราวที่ทรงพลังเรื่องหนึ่ง ที่อยากเล่าให้ฟัง ที่มาจากเรื่อง The Star Thrower โดย Lauren Eisley เป็นเรื่องของชายชราคนหนึ่ง ที่กำลังเดินอยู่ชายหาด หลังพายุใหญ่ เขาเห็นปลาดาวนับพันที่ถูกซัดขึ้นมาบนหาด และกำลังจะตายเพราะแดดเผา เขาเห็นเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งกำลังเดินเก็บปลาดาวทีละตัว และโยนกลับลงทะเล ชายชราเดินเข้าไปหาเด็กหญิง และพูดว่า หนูช่วยปลาดาวไม่ได้หรอก มีตั้งหลายพันตัว มันไม่มีความแตกต่างหรอก เด็กหญิงก้มลงหยิบปลาดาวอีกตัว โยนลงทะเล แล้วตอบว่ามันต่างกันสำหรับตัวนี้นะคะ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน แม้ว่าจะมีเป้าหมายหรือความฝันมากมายที่ดูเหมือนไกลเกินเอื้อม แต่การลงมือทำทีละก้าว ทีละนิด แต่ละวันก็จะสร้างความแตกต่างได้เหมือนกัน ฟังนะคะ สิ่งที่คุณฝันไว้ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดีขึ้น ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตที่มีความหมาย ทั้งหมดนี้อยู่ในมือของคุณ และวันนี้คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณมีโอกาสที่จะเขียนบทใหม่ของชีวิต คุณมีโอกาสที่จะหยุดแพ้ตัวเอง และเริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันอาจจะไม่ง่าย มันอาจจะใช้เวลา แต่มันคุ้มค่า และคุณสมควรได้รับสิ่งดีๆ เหล่านั้น คุณพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมที่จะลุกขึ้น และบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะไม่พ่ายแพ้ให้ตัวฉันเองอีกต่อไป ก่อนจบการพูดคุยในวันนี้ ฉันมีคำถามและข้อเสนอเล็กๆ น้อยๆ ให้กับทุกคนค่ะ คำถามแรกคือ อะไรคือสิ่งที่คุณรู้ว่าควรทำ แต่ยังผัดวันประกันพรุ่งมาตลอด ลองคิดดู แล้วเขียนมันลงมาหนึ่งอย่าง เอาแค่หนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้นะคะ จากนั้นฉันขอท้าให้คุณทำสิ่งนั้น เพียงแค่ 2 นาทีในวันนี้แค่ 2 นาทีเท่านั้นจำได้ไหมคะ หลักการ 2 นาทีที่เราพูดถึง ให้คุณเริ่มต้นง่ายๆ แค่ 2 นาที และถ้าคุณได้เรียนรู้อะไรจากการพูดคุยวันนี้ ฉันอยากให้คุณแบ่งปันความรู้สึก ความคิดเห็น หรือเทคนิคที่คุณชอบมากที่สุดในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะคะ นอกจากนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ฉันอยากชวนให้คุณกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเอง และมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้ ฉันเชื่อว่าทุกคนมีพลังยิ่งใหญ่อยู่ในตัว ขอเพียงเราตัดสินใจลงมือทำเพียงเท่านั้น ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ